Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นี่ครับวัดทุ่งมหาเศรษฐีครับเขาบอกว่าถ้าใครมาที่นี่จะได้เป็นเศรษฐีทุกคนครับ
โอ้สวยมาก สุดยอด
นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงนะครับ
สาธุ
สาธุ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เห็นข้างหน้านี้ไหมคะ เขาเรียกว่า มหารัตนเจดีย์สีไตรโลกธาตุ
โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นรอยต่อของสามโลกค่ะ
อืม
มีโลกมนุษย์
มนุษย์
โลกสวรรค์
สวรรค์
และเมืองบาดาลค่ะ
อ่า
หนูมาจากตัวแทนจังหวัดอะไรคะลูก
ขอนแก่น
หนูโอเคไหมลูก
โอเคโอเคดีดี
หนูกินยายังลูก
คือนอกจากเนี่ยที่เห็นแล้วเนี่ยว่าข้างนอกก็
ดีดี
ค่ะ
สวยมากแล้วใช่ไหมครับข้างในยังมีสถาปัตยกรรมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเพราะฉะนั้นเข้าไปดูกันดีกว่า
อ่าฮะ อืม อืมไป
ครับผม
พี่ดิมพี่ดิมอันนี้คือผู้หญิงเข้าได้
ไปดูกัน
เข้าได้อันนี้อนุญาตเชิญ
โอเค
อ๋ออันนี้ผู้หญิงเข้าได้แล้ว
โอเคจะได้ไม่ต้องพึ่งอยู่เพราะว่าอยู่ถ่ายรูปไม่ดีเลย
ไปเลย ทำไมก็เดี๋ยวจะเซลฟี่มาให้ดู
สวยงามไหม
สวยจริงๆค่ะข้างในสวยสวยทั้งแบบพระประธานแล้วก็แบบกระจกรอบๆด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วพระประธานแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยในสวยมากๆแล้วแต่ถ้าสังเกตดีตรงกระจกเนี่ยในลวดลายกระจกเนี่ยจะมีตัวการ์ตูนอยู่
จริงผมจะถามเลยนะ
เห็นใครเห็นใครแล้วมั่ง
มิกกี้เมาส์หนูเห็นหนูเห็นสิงโต
อ่ามี มี
เฮ้ย
มีสิงโตด้วย
นาเนียป่ะคะ
เฮ้ยเออว่ะ
มีมิกกี้เมาส์มีไลออนคิงมี
อ่า
อิคิวซังโดเรมอนมีหมด
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ดิมแล้วอย่างนี้คือไม่ผิดหรอไม่เป็นไรหรอแบบมาอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ย
โดเรมอนอยู่นี่
อย่าเรียกว่าผิดครับเพราะว่าจริงๆแล้วศาสนาเนี่ยก็คือว่า
อ่าฮะ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยทำลายการ์ตูนมาเพื่อให้เด็กๆเออที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเข้าวัดเป็นเรื่องน่าเบื่อเนี่ยคราวนี้เข้ามาดูมิกกี้เมาส์เข้ามาดูไลออนคิงมาดู
อืม อ่า
เอ่อโดเรมอนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า
ไอ้กุศโลบายอะไรอย่างงี้
กุศโลบายใช่อืมก็คือสวยงามตามท้องเรื่องเวลามากับพ่อแม่จะได้ไม่เบื่อ
อ่า ใช่ใช่ใช่
พ่อแม่จะได้มาชวนดูเนี่ยมิกกี้มงมิกกี้เมาส์นะลูกเข้าวัดแต่เด็ก
จะได้อยากมาบ่อยๆโอ้โหสุดยอดมากเลยอะค่ะ
จะได้อยากมาบ่อยๆใช่ครับ อืม จริงวันนี้พอเสร็จจากที่นี่เสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ำๆอย่างนี้เนี่ยคนขอนแก่นเนี่ยเขามีที่ตลาดที่เขาต้องไปเดินกันเขาเรียกตลาดนัดตลาดเปิดท้ายเนี่ยแต่ว่าของเจ๋งๆเยอะ
อือฮึ อือฮึ คือ
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ย
ตลาดต้นตาล
โอ้ย
อืม
แสดงว่าต้องมีแบบน้ำลูกตาลขาย
มี มีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันมีแสนหมดแสนช้อปปิ้ง
อ่า
ดีนะหนูมีอยู่สองร้อยแปดสิบหมดไหม
นี่ไง นี่ไงหมดแน่นอน
มาหมดหมดแน่นอนอ่ารับรองหมดแน่นอน
โอ้โห นี่พูดเรื่องช้อปปิ้งไม่ได้เลยอ่าในในในหูผึ่งเลยนะพูดเรื่องช้อปปิ้งเนี่ย
เฮ้ยหนูอยากไป หูกลาง
อ่าหูกลางอยู่แล้ว
รีบเก็บเลย
ก็ดีเลย พี่ดิมจะพาเที่ยวใช่ไหม
วันนี้นะครับผมขออนุญาตพาเที่ยวเพียงแต่วัดเท่าวันนี้เท่านั้น
อ้าว
อ้าวทำไมงั้นอ่ะ
เพราะว่าแต่ว่าไปตลาดต้นตาลต่อเนี่ยพอดีพี่ไปไม่ได้พอดีกลับขอนแก่นมาทั้งทีไงญาติผู้ใหญ่ก็รอทานข้าวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ๋อ
ทานข้าวกับพ่อแม่ด้วยนะครับ
จริงๆแล้วพี่ดิมน่าจะอยู่เที่ยวด้วยกันก่อนแล้วก็อยู่ช่วยผมปราบเด็กสองคนนี้ก่อน
นี่นี่พี่หนูไม่ใช่ผี หนูไม่ใช่เด็ก
ผมดูแล้ววันนี้น่าจะเอาอยู่ครับเพราะน่าจะสมน้ำสมเนื้อกันแล้วอ่า
<laughs> โอเคโอเคถ้างั้นขอบคุณพี่ดิมก่อนที่เป็นไกด์พาเราเที่ยวขอนแก่นวันนี้
ใช่วันนี้สนุกมากขอบคุณมากนะคะ
นะขอบคุณมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับถ้างั้นเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน เราไหว้พระตรงนี้เสร็จแล้วเราเดินไปดูรอบๆวัดแล้วเราก็ไปตลาดต้นตาลกันต่อเลย
โอเค
อ่า
นะโอเคไป
เยี่ยมไปเลย
เย้
โห
ของน่ารักมาก
แบบเป็นของมีไอเดียจริงๆค่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแมลงทับอ่ะ อ๋อนี่ก็จะเป็นไอเดียของนักศึกษา
ใช่ใช่ อ่า
วิชาทหาร
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่
แมลงแมลงตัวนั้นตัวนี้
อ้าว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะทุกคนยิ้ม หนึ่งสอง
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ของฝากน่ารักมาก
นี่พี่เกดดูดิ
ว้าว
ตลาดมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เขาเรียกว่าตลาดต้นตาลตลาดฝันของคนมีไอเดียค่ะ
ก็จะเป็น feel เหมือนแบบเจเจกรีนอะไรอย่างเงี้ยเคยไป
กว้างมาก
เออแล้วก็ที่สำคัญคนขอนแก่นน่ารักมากของ
ปะที่
ใช่ค่ะแล้วตรงนั้นมีเวทีด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เรากำลังได้ยินเสียงเพลงตอนนี้นะคะ พี่เกดร้องเพลงให้น้องฟัง
ใช่
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่ไม่ไม่ถนัดอะ
หน่อย
เอากล้าหรือเปล่าหนูจ้างเลย
เท่าไหร่
ห้าบาท
เอาไปดีห้าบาทก็ไปแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม เราเนี่ยมาจากรายการ Journey the Series
คือ คืออย่างนี้ฮะ อ่าเรามาจาก
เออ
Journey The Series นะครับทางช่องสามเข้ามาใกล้ๆได้ถ่ายรูปคู่ได้ทุกอย่าง
ใช่ ไม่ต้องกลัว แต่อย่ารูดแหวนอย่ารูดนาฬิกา
แต่อย่ารูดแหวนพี่
เพราะว่ามันปลอมรับจำนำดาว
รูดพี่ไปทั้งตัวได้
พักก่อน
นะฮะ
แล้วแบบโอเคเราขอยกมอบเวทีนี้ให้กับคุณเกรทวรินทร์
โอเค ขอบคุณมากเลย อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจนล้นเต็มใจล้นปรี เมื่อมีเธอเดินร่วมทางขอบคุณทุกคนเดี๋ยวไปฟังใส่ว่าซีบอสทิมกันแรงๆกับน้องไข่มุก
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ว่าสิว่าทีมกันเฉย
เฉยๆไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ๆขอลองไมค์พี่เกดได้ไหมคะ
ๆได้ได้ไหมไม่นี่ดีกว่า
โอ้ยปากเหม็น
โอ้จะจะเล่นมุกนี้ก็ไม่บอกก่อนอ้าวขอเสียงไข่มุกหน่อยครับเร็ว
ไข่มุกค่ะ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป เอาร้องพร้อมกัน เอาพี่แกลองร้องสิ ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนาวแล้วเที่ยวไทยกันเถอะ ออกไปสัมผัสกลิ่นอายเมฆหมอก ดอกไม้และสายลมเย็นทั่วเมืองไทย เริ่มจากภาคเหนือในหลายจังหวัด หรือจะไปทางภาคอีสานบ้านเฮา ขึ้นภูสูง หรือเลาะเลียบแม่น้ำโขง ก็จะได้สัมผัสไอหนาวในอีกบรรยากาศที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ส่วนภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก ล้วนสวยงามในบรรยากาศที่แตกต่างออกไป วางแผนการเดินทางกันได้แล้ววันนี้ ติดตามข้อมูลท่องเที่ยวเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advance คำถามประจำสัปดาห์นี้ ข้อใดคือคำอธิบายที่ถูกต้องของหมอลำพันปี พิมพ์ เจ หนึ่ง การร้องรำสืบต่อกันมานานนับพันปี พิมพ์ เจ สอง อายุหมอลำรวมกันเป็นพันปี ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกหก ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจอร์นี่เดอะซีรีส์ ดอท คอม
ไข่มุกนำเที่ยวนะ
โอเค
Let's go.
อายทำไมอายถึงอยากมาที่นี่อ่ะ
หนูอินอะไรกับที่มันเป็นแบบประวัติศาสตร์ และที่เนี่ยคือเขามีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักด้วย
แสดงว่าพี่อายกำลังมีความรัก
เฮ้ยบ้า ใครมีความรักไม่มี
เสียงสูงทำไมอ่ะ
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย